ครับล่ะ อืม อืมปาดมาแซ่บพี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวเดือนสิพามา ซุปเห็ดเนาะค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ แช่เห็ดผึ้งหวานแห้งค่ะ ตากแห้งเนาะค่ะเนาะ สาวเดือนสิแช่ แช่ใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งค่ะ สาวเดือนสิซุปค่ะ ซุปใส่บักเขือค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานปีก่อนนะคะ มาปั่นน้ำออก เอามาต้มใส่กันกับอันน้ำปลาร้าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดอันนี้สุกเร็วค่ะ บางคนก็กินดิบค่ะ นี่ค่ะเนาะค่ะเนาะเฮาเอิ้นอ๋อเนาะค่ะเนาะอ๋อใส่น้ำปลาร้าจั่งซี้จ้ะ อ๋ออ๋ออ๋อเออ ใส่บักเขือแล้วเราก็สิไปซุป ตำใส่งาหอมๆค่ะ ลงไปเลยค่ะ โอ้ <laughs> ซุปค่ะซุปคือหน่อไม้ล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บนะพี่น้องเอ้ยหอมค่ะหอมเห็ดหอมงาค่ะหอมจ้ะ ปรุงรสตามใจค่ะพี่น้องแล้วเราก็ใส่หอมค่ะเนาะ ใส่หอมลงไปเลย แซ่บค่ะพี่น้องค่ะเหนียวปุยๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ สาวเดือนชาแน ล จ้า
Oh, mais c'est rouge maintenant.
มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องจ้า <laughs> ก็หน่อยกินหยังลูก
กินปูแล้วเป็นข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวกับไก่พี่น้องปูเล่ภาษาฝรั่งเศสค่ะ <laughs> มื้อนี้สาวเดือนได้ความแซ่บพี่น้องซุปเห็ดใส่บักเขือพี่น้องเห็ดผึ้งหวานใส่บักเขือ ใส่บักเขือแซ่บพี่น้องเอ้ยหอมก็หอมเห็ดหอมงาพร้อมใจงาหอมๆค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อกินแซ่บกินนัวกับสาวเดือนคือเก่า สาวเดือนหนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ <laughs> ลูกสาวมักค่ะพี่น้องข้าวเหนียวสาวเดือนขออนุญาตวางไว้เนาะค่ะเนาะ ผักสร้างอ่างหญ้าก็หลายคือกันเลยค่ะโหระพา ผักหนอก อันบักถั่วพู ผักอีเลิศเนาะค่ะเนาะผักเพอันสะระแหน่จั่งแซ่บค่ะกินกับซุปแล้วก็ผักชีลาวค่ะผักแข้ง คนน้อยกินอันข้าวเหนียวกับไก่ค่ะ มาค่ะพี่น้อง เมนูนี่ซั่วสิได้กินดอกพี่น้อง <laughs> เครื่องบ่ครบก็บ่ได้กินเด้พี่น้องเอ้ยมาค่ะสาวเดือนขออนุญาตใส่ช้อนค่ะ ต้องจับกับข้าวให้ลูกเนาะค่ะมันสิเผ็ด <laughs> มาจ้ะแซ่บๆ อื้อหือ จักคำหมดเลยพี่น้องนะ ว่าสิบ่ใส่มือ มาค่ะ
ค่ะ
อ
Le poulet.
ื ม
Le poulet.
นี่ลูกกัดเอาเนาะ
Annie.
อืม นี่กับไก่พี่น้อง
Il y en a là-bas.
อืม
Il y en a là-bas, je vais le prendre le poulet là-bas.
อืม <laughs> ไก่ กินลูกอืม อืม แซ่บแซ่บหลาย จะคำกันดู อืมปาดมาแซ่บที่พี่น้อง <laughs> มาค่ะ อืม เตรียมผักแพรวผักอีเลิศนัวแนวแซ่บ เมนูตามคำขอเนาะค่ะเนาะเมนูเห็ด สาวเดือนตากแห้งแล้วก็เอามาซุปจั่งซี้จ้ะ หอม กินได้ตลอดปีเลยจ้ะ ซุปใส่งาหอมๆอยู่ค่ะ ซุปคือเห็ดกระด้งกระด้างนะจ้ะพี่น้อง แต่แม่นมันแซ่บ <laughs> หิมะตกหน่อย ครับเลย อืม น้องสิน่าแซ่บ ขออนุญาตบี้ไก่ให้ดูก่อน แซ่บๆน้ำสาวเดือนค่ะ แหมมันคำใหญ่ๆเลยจ้ะ มันแซ่บ <laughs> กินน้ำสิไม่แห้งท้องแซ่บ น้องเอ้ย อาหารฝรั่ง สาวเดือนบ่แตะเลยค่ะ เฮ็ดให้แต่ลูกกับสามีค่ะพี่น้อง แกมผักสดๆบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะจับ ผักชีแบบ คุยเลยอืม มาพี่น้องคำใหญ่ <laughs> อืมหอม ก็ คนหน่อยแซ่บไก่ค่ะ มากินไก่กับข้าวเหนียว เป็นปีกไก่ค่ะพี่น้อง ต้นปีก มัก แล้วเดินอบหม้อไร้น้ำมันค่ะ อืม อืม
J'ai tout fini celui-là, je veux un autre poulet.
นี่ค่ะ
Bah oui.
อืม แม่เอาอะไรกิน มาพี่น้อง เสาเดือนแซ่บหลาย ทั้งป้อนลูก อืม บ่ได้ให้กินโดนหรอกค่ะ ซุปเห็ด ซุปเห็ดผึ้งหวาน ซุปคืออันหน่อไม้ค่ะแซ่บ พี่เลือดใบบักง่ายเลยค่ะ ซุปไตพวกทั่วผู้กับแซ่บเลยพี่น้อง ไม่เคยบักทั่วสิกับแซ่บ ถั่วฝักยาว อืม แซ่บดีจ้ะ ปีนี้บ่ได้หลายค่ะเห็ดผึ้งหวาน อืมปีนี้เป็นปีก่อน ปีที่แล้วโว้ยหลายค่ะเจ้าเดินเฮ็ดแห้งแบบ
Il y en a là.
อืม ขออนุญาตแทะไก่ลูกหน่อย ขอโทษขออภัยวุ่นวายเขิบเนาะ ซุปเยอะอยู่เลยจ้ะ ปักหนอกทั้งแซ่บ ตอนเราสิไปถ่ายวิวให้เบิ่งพี่น้องมักกำลังตกสวยแล้ว วิวบ้านสาวเดือนสวยค่ะ ทั้งดอยทั้งเขาหนาวพี่น้อง สวยแต่หนาวมากเลย นี่มานี่ดีต้นเห็ดพี่น้องเห็ดขึ้นงาม รอคลิปเก็บเห็ดสาวเดือนนะจ๊ะเด้อ นี่จ้ะ มาเฮ็ดกินจังซี่ล่ะจ้ะ ต้องรอเดือนพฤษภาค่ะเริ่มให้มีเห็ด มันเกิดเป็นช่วงแล้วค่ะเห็ด มันบ่เกิดพร้อมกันเด้พี่น้อง แต่ละชนิดเนาะค่ะเนาะ ครับ ข้าวเหนียวคุณน่ะ จ้าบอกหลาย ยันตะเบิน นักกินข้าวหลายๆจ้ะ คนข้าวเหนียวนั่งมัก ลูกสาวข่อยมักกินไก่กับข้าวเหนียว แต่ต้องเป็นปีกแล้วค่ะ จำพวกปีกไก่ <laughs> มักกินคือสาวเดือนละ ต้องแกะให้พี่น้อง นี่แหละ แม่ก็มักแทะกระดูก <laughs> สดหน่อยพี่น้องมันสิบ่เบิด คลิปยาวแล้ว แซ่บหลาย แล้วก็ให้ไปสู้กินนี่ดีจ้ะ อีก้อนได้บ่หลายค่ะพี่น้องแห้งๆเราเดินเฮ็ดแห้งแม่บ้านหลายจ้ะ
A.
แกงก็แซ่บแล้วจ้ะแช่แช่น้ำแล้ว อืม อืม ก็มีร้านสิอิ่มเนาะพี่น้อง ซุปสิบ่เบิด เอฟซีขอเนาะพี่น้องเนาะสาวเดือนเฮ็ดเฮ็ดที่เก็บมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าเก็บมาสดๆต้องรอเด้อค่ะเด้ออืม แซ่บบ่ บ่พี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บบ่อีลูก อย่าว่าสาวเดือนนะคะ เคิก <laughs> เคิกป้อนข้าวลูกนำพี่น้อง ชีวิตแม่ลูกอ่อนสิล่ะพี่น้องเลี้ยงลูกคนเดียวค่ะคุณสามีเฮ็ดงาน <laughs> เฮ็ดงานตลอดเลยค่ะ บ่ค่อยมีเวลาหยุดดอกค่ะ มีแต่สาวเดือนค่ะไปส่งโรงเรียนแหน่บางเที่ยผัวเขาก็ไปรับพี่น้อง แม่ย่าก็โดนๆมาทีจ้ะ แล้วกับสามีอิตาลีเนาะค่ะเนาะ จับหลาย สดเอา มันสิเบิดเนาะ แล้วเดือนเฮ็ดบ่เผ็ดเด้อค่ะเฮ็ดพอดีกิน สิได้ซดจั่งซี้แหมจ้ะ อื้อหือ เบิดจ้ะ จับ มาบอกกับแม่ เอาพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บจ้ะซุปเห็ดใส่บักเขือสาวเดือนจ้ะใส่งาหอมหอม เห็ดผึ้งหวานปีกายนี่ค่ะ สาวเดือนมีวิธีทำให้เฮ็ดเบิ่งอยู่จ้ะ คร่าวๆเนาะค่ะเนาะก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะซุปคือเห็ดเอ่อซุปคือหน่อไม้เนี่ยจ้ะเห็ดก็ได้อืม <laughs> แซ่บหลายจ้ะ มาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้มีแฮงเฮ็ดคลิปนี้นะจ้ะทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจสาวเดือน แฟนเพจแล้วก็สาวเดือน Channel จ้ะทาง YouTube ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมด้วยพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าแล้วลูกสวัสดีจ้า <laughs> บัวไปเลยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายไปกินไอศครีมพี่น้อง